ค่ะวันนี้พลเอกประยุทธ์นะคะก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะคะหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ได้บอกนะคะว่ากำลังใจยังดีอยู่ขณะที่พลเอกประวิตรรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะได้ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมกตร.ที่จะต้องจับตาดูวาระการแต่งตั้งนายตำรวจนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
1 สัปดาห์แล้วสำหรับประเด็นครบวาระนายกรัฐมนตรี 8 ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องของสสฝ่ายค้านพร้อมมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยที่วันนี้ถือเป็นวันแรกที่ออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อในการเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศหรือ Defense and Security ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 สิงหาคมถึง 1 กันยายนที่อาคาร Challenger 1 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีโดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่างาน Defense and Security เป็นงานที่มีความสำคัญในระดับภูมิภาคเอเชียเป็นนิทรรศการทางทหารที่นำอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีด้านความมั่นคงที่ทันสมัยจากนานาประเทศมาจัดแสดงโดยครอบคลุมในมิติต่างๆอย่างครบถ้วนซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้เดินเยี่ยมชมนิทรรศการที่มาจัดแสดงเทคโนโลยีทางการทหารและความปลอดภัยอย่างตั้งใจและเดินเยี่ยมชมทุกบูธอาทิระบบอาวุธปืนขีปนาวุธรถถังอากาศยานไร้คนขับพาหนะขนส่งเรือระบบดาวเทียมระบบการสื่อสารระบบเทคโนโลยีการป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ทางไกลระบบควบคุมการยิงจากผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกที่นำมาจัดแสดงกว่า 15 ประเทศอาทิสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสสิงคโปร์อิสราเอลเยอรมนีเกาหลีจีนสาธารณรัฐเช็กเป็นต้นโดยมีบริษัทอาวุธชั้นนำของโลกมาออกบูธแสดงเป็นจำนวนมากทางนี้พลเอกประยุทธ์ได้ทดลองขึ้นไปนั่งปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG ขนาด 155 มิลลิเมตรพร้อมดูอุปกรณ์ภายในพร้อมยังได้ทดลองยกปืนขนาดยาวและขนาดเล็กอีกด้วยอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ยังคงสงวนท่าทีไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนมีเพียงระหว่างการเดินเยี่ยมชมบูธพลเอกประยุทธ์ได้พูดเพียงสั้นๆว่ามีกำลังใจดีอยู่ด้านความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้มาเข้าปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลโดยเมื่อช่วงเช้าเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแห่งชาติหรือคนช.ครั้งที่ 1/2564 2565 ที่ห้องประชุมมูลนิธิป่าลอยต่อ 5 จังหวัด และถ่ายทอดการประชุมผ่านระบบซูมมายังห้องประชุมกระทรวงแรงงาน และในช่วงบ่ายเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.และประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช.ที่ต้องจับตาดูการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ที่แทนพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้ที่จากเดิมอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ นอกจากนี้ยังมีประเด็นการปรับคณะรัฐมนตรีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้มีการย้ำว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการส่งสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งตามปกติแล้วก่อนจะปรับคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะแจ้งให้หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทราบล่วงหน้าก่อนเสมอส่วนกรณีที่นางกนกวรรณวิราวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่พรรคภูมิใจไทยก็ยังไม่ได้คิดจะหาใครมาแทนซึ่งนางกนกวรรณยังมีสถานะเป็นรัฐมนตรีตามเดิมเพียงแค่หยุดปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นซึ่งการจะเปลี่ยนตัวบุคคลที่จะมาเป็นรัฐมนตรีของพรรคจะต้องพิจารณาถึงสถานการณ์ด้วยเพราะอีกไม่กี่เดือนคณะรัฐมนตรีก็จะครบวาระแล้วแต่หากจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคจะพิจารณา